สวัสดีค่ะ ร้านชลิตาการค้านะคะ วันนี้นะคะทางร้านนะคะ จะมานำเสนอแหด้ายทอโรงงานตัวถูกของทางร้านเรานะคะ มีหลายขนาดนะคะ ตอนนี้จะมีถูกสุดเลยจะเป็นไซส์แปดศอกราคาแปดร้อยบาทค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสองเซนครึ่งได้เบอร์สี่ แปดศอกนะคะแปดร้อยบาท แล้วก็ตัวนี้สี่เซนค่ะ ได้เบอร์สี่ สี่เซนสิบศอก แหด้ายแดงนะคะสี่เซนสิบศอก ได้เบอร์สี่ตัวนี้นะคะ หนึ่งพัน บาท เก็บเงินปลายทางค่ะ หนึ่งพัน บาทไม่มีบวกเพิ่ม สำหรับแหด้ายแดงตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ทางร้านจะมีสินค้ามีแค่นี้นะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยมีของเข้ามา น่าจะอยู่สักประมาณ ห้าผืนนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตอนนี้โรงงานก็ปิดแล้วด้วย ของล็อตนี้หมดก็ต้องรออีก นานๆมีเข้ามาทีค่ะ ตัวนี้ค่ะ ด้ายแดง สี่เซนสิบศอก ได้เบอร์สี่นะคะ หนึ่งพัน บาท เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มค่ะ แหด้ายทอโรงงานตัวถูกของทางร้านเรานะคะ ก็จะมีหลายขนาด เริ่มจากตอนนี้แหหกศอกกับเจ็ดศอกของเราหมดแล้วนะคะ ไม่มีสินค้า ตัวนี้แปดศอกค่ะ สองเซน แปดศอกได้เบอร์สามนะคะ แปดร้อยบาท สองเซนครึ่ง แปดศอก ได้เบอร์สี่ แปดร้อยบาท สามเซนค่ะ สามเซน แปดศอกนะคะ ได้เบอร์หก ก็แปดร้อยบาท ตัวนี้แหด้ายทอโรงงานตัวถูกนะคะ ตัวนี้ของเราก็จะมีตั้งแต่ แปดศอก เก้าศอก แล้วก็สิบศอกนะคะ สำหรับเก้าศอกนะคะ แม่ค้าก็เหมารวดเลยค่ะ สองเซน สองเซนครึ่ง สามเซน แล้วก็สี่เซนนะคะ เก้าร้อยบาทค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มค่ะ ขอถั่วกันไปนะคะ คุณภาพตามราคานะคะ จะให้บานแบบแผลเย็บมือเป็นไปไม่ได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ สิบศอกนะคะ สองเซน สองเซนครึ่ง สามเซนได้เบอร์หก สี่เซนได้เบอร์สี่ แล้วก็สี่เซนได้เบอร์หกนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะ ไซส์สิบศอก หนึ่งพัน เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบแหด้ายทอโรงงานตัวถูกนะคะ หวานเล่นๆหวานสนุกสนาน ไม่ได้หวานเป็นอาชีพนะคะ ก็ติดต่อมาหา เราได้นะคะ สนใจสอบถามสั่งซื้อได้นะคะ ร้านชลิตาการค้า เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า เก้า หก สาม นะคะ ถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ติดตามกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง เอ่อ YouTube Facebook Fanpage ของร้านเรานะคะ มีร้านเดียวสาขาเดียวนะคะ ร้านชลิตาการค้าค่ะ ไม่มีสาขาเพิ่มนะคะ ร้านเดียวค่ะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะ สวัสดีค่ะ